สวัสดีค่ะ เพื่อนครูที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นม .ห้า นะคะ ในระดับชั้นม .ห้า วันนี้เรื่องแรกที่สาระแรกก็คือสาระการอ่านนะคะ สาระการอ่านนี้มีหลายเรื่องนะคะ แต่เราจะมาชวนคุยในวันนี้คือการอ่านวิเคราะห์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลนะคะ การอ่านวิเคราะห์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลเนี่ยโดยทั่วไปแล้วคุณครูเคยเคยคิดไหมหรือว่าเคยนั่งแล้วก็มองมองว่าเอ๊ะธรรมดาแล้วคนทั่วไปเนี่ยเขาอ่านเนี่ยเขามีธรรมชาติการอ่านอย่างไรทำไมครูถึงจะมาชวนคิดหรือมาชวนคุยตรงนี้ก็เพราะเหตุว่าจะได้ทราบว่าเด็กของเรานั้นก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของคนทั่วๆไปเหมือนกันก็คือชอบอ่านหรือไม่ชอบอ่านถ้าเขาอ่านเนี่ยถ้าเขาชอบอ่านเนี่ยแปลว่าเขามีนิสัยรักการอ่านนะคะแล้วเขาก็อ่านเพราะว่าเขาชอบ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่อ่านแน่เลยนะคะแล้วอะไรที่มันยาวๆเขาก็ไม่ชอบอ่านนะคะอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่ให้ความสนุกสนานบันเทิงเริงรมย์ชอบอันนี้ชอบนะคะแล้วก็บางทีเขาอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสงสัยอยากค้นหาคำตอบนะคะอันนี้เขาถึงจะอ่านแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเขาอยากที่จะอ่านเพื่อที่จะคลายปมหรือข้อข้อแคลงใจข้อสงสัยนะคะเรื่องของการอ่านเนี่ยบางครั้งเนี่ยภาวะผู้นำเองเนี่ยก็ต้องอ่านเยอะๆนะคะต้องอ่านเยอะๆนะคะอันนี้เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลอย่างกว้างขวางนี่เป็นธรรมชาติโดยทั่วไปนะคะคุณครูก็คงจะทราบว่าธรรมชาติของคนเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะทีนี้ในการที่เราจะจัดการเรียนการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเราก็คงจะต้องทราบถึงว่าประโยชน์หรือคุณค่าคุณครูทราบประโยชน์หรือคุณค่าแล้วคุณครูก็จะได้ถ่ายทอดหรือว่าสร้างแรงจูงใจอันนี้ให้กับเด็กด้วยการจัดกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะให้เขาเกิดความตระหนักให้เขาเกิดความสนใจว่าเออประโยชน์เนี่ยการการอ่านเนี่ยแล้วถ้าเป็นการอ่านวิเคราะห์ด้วยแล้วแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของทำให้เกิดความรู้กว้างขวางเพราะการวิเคราะห์มันจะลงเจาะลึกใช่ไหมคะมันเจาะลึกแล้วมันก็ต้องหลายแง่หลายมุมเพราะฉะนั้นจะได้ความรู้กว้างขวางขึ้นนะคะอีกประการหนึ่งก็คือมันบางทีมันดีนะมันบันเทิงมันจะลงใจเพราะว่าการอ่านอะไรที่รู้อะไรรายละเอียดเยอะๆมันก็มีเกิดความสุขสนานเออมีความเรื่องของการกินใจได้ใจนะถูกใจอะไรต่างๆมันก็ต้องอ่านลึกลงไปหน่อยนะคะอ่านผิวเผินมันก็จะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวอะไรนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของประโยชน์เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าคนเราอ่านเพราะสงสัยอยากจะหาคำตอบก็เช่นเดียวกันประโยชน์ก็คือจะได้คำตอบจากการอ่านนั่นเองนะคะนอกจากนั้นแล้วบางทีมันสร้างความสร้างความอะไรเรียกว่าเป็นมิตรไมตรีเป็นกัลยาณมิตรเกิดสัมพันธภาพใหม่เวลาเราอ่านนะคะ มันเป็นแนวทางบางทีสร้างอาชีพได้เพราะว่าการอ่านมันเป็นการสั่งสมข้อมูลทีนี้ประโยชน์อย่างนี้มันเป็นเรื่องของการเรื่องเรื่องเรื่องของการจูงใจเรื่องของการทำให้เกิดเห็นความสำคัญสร้างความตระหนักเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาทางที่จะจัดกิจกรรมให้เด็กๆเขาได้ทราบถึงคุณค่าหรือประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะเขาจะได้สนใจในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ของเราที่เราจะจัดกิจกรรมให้นะคะนี่ประเด็นต่อไปก็คือว่าเราลองมาดูซิว่าในในหลักสูตรเองนะคะในหลักสูตรเองเนี่ยเอ่อเรียกว่าครูมาชวนให้เราเนี่ยกลับไปวิเคราะห์หลักสูตรนะคะต้องต้องวิเคราะห์หลักสูตรนะเราจัดการเรียนการสอนเราจะจัดเองเราจะนึกอยากจะสอนก็สอนมันไม่ได้เราจะต้องมีหลักสูตรเป็นแม่บทเพราะเป็นหลักสูตรแกนกลางนะคะสาระการอ่านมีตั้งหลายหลายเรื่องนะคะจะเป็นการอ่านออกเสียงร้อยแก้วจะเป็นการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองก็ดีอ่านจับใจความก็มีอ่านวิเคราะห์วิจารณ์ก็ได้นะคะอ่านคาดคะเนประเมินค่าอ่านวิเคราะห์แล้วก็อ่านแบบอ่านแล้วการเขียนกรอบความคิดขึ้นมามันเป็นสูงหน่อยของม ห้า นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระในหลักสูตรมีหลายเรื่องทีเดียวอันนี้ต้องกลับไปดูนะคะพอเรากลับไปดูแล้วเราก็กลับไปดูภาพรวมใหญ่ว่าแล้วจุดมุ่งหมายของหลักสูตรในสาระการอ่านเนี่ยมันคือเออมันคืออะไรนะคะมันคืออะไรเขาบอกว่าใช้กระบวนการอ่านคือหลักสูตรแต่ละมาตรฐานเนี่ยนะคะทุกสาระเนี่ยม สี่ ม ห้า ม หก จะเหมือนกันหมดเรามาแตกแยกย่อยแต่เราดูจากหลักสูตรตัวตัวแม่ใหญ่ก่อนนะคะว่าใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจหรือแก้ปัญหาอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายหรือเป็นมาตรฐานที่เขาอยากให้คุณครูเนี่ยจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะแต่นี้พอเราเราเห็นว่าสาระมันมีหลายเรื่องแล้วมันมีเอ่อมันมีจุดหมายปลายทางหรือมีมาตรฐานคุมเอาไว้อย่างนี้แต่เราเลือกมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้อง กำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้หรือจุดมุ่งหมายปลายทางของเราแต่เราก็ต้องอิงจากเรื่องของเอ่อตัวหลักสูตรเองหลักสูตรเขาบอกใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้วิเคราะห์ให้ดีๆนะคะใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้นั่นก็แปลว่าเอ่อเอาการอ่านเนี่ยไปไปหาความรู้มานะคะในเชิงวิเคราะห์นะคะหลังจากนั้นแล้วเอ่อเราเมื่อเรากำหนดเมื่อกี้เราบอกว่าหัวข้อของเราคืออะไรคะการอ่านวิเคราะห์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราคืออะไรคะ เรื่องแรกเลยผลลัพธ์ก็คือเด็กจะต้องอธิบายได้ เราก็ตั้งจุดประสงค์ว่าเด็กจะอธิบายกระบวนการวิเคราะห์ได้นะคะกระบวนการวิเคราะห์วิจารณ์ได้อย่างมีเหตุมีผลพอเด็กเนี่ยอธิบายได้ตรงนี้เป็นพุทธิวิสัยนะเป็นองค์ความรู้เป็นความรู้ความเข้าใจพอเป็นความรู้ความเข้าใจแล้วรู้แล้วเข้าใจไปทำไมหลักสูตรไม่ได้ให้เรารู้และเข้าใจเฉยๆลอยๆแต่รู้แล้วเอาไปใช้ได้นะคะก็คือสามารถอ่านแล้ววิเคราะห์ได้ด้วยแล้วก็วิจารณ์อย่างมีเหตุผลด้วยเพราะฉะนั้นมีสองประเด็นนะผลลัพธ์การเรียนรู้ของเราตอนนี้นะคะม ห้า เราต้องวิเคราะห์ตรงนี้ให้มันชัดๆพอเราตั้งจุดหมายปลายทางชัดเดี๋ยวเราไปจัดกิจกรรมชัดเราก็วัดผลได้ชัดด้วยนะคะตอนนี้เรามาดูในตัวที่เราเลือกมาว่าเราเลือกมาเนี่ยคือสาระการอ่านการวิเคราะห์ใช่ไหมฮะอ่านวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์อย่างมีเหตุผลเรามาดูว่า เราจะต้องทบทวนความรู้พื้นฐานอย่างไร คุณครูก็ต้องทบทวนนะคะ อย่าดูแต่ตำราดูแต่หนังสือเรียนที่เขาขายหรือว่าเอามาเป็นแนวทางของกระทรวง เราต้องศึกษาให้ลุ่มลึกในเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าม ห้า นี่ค่อนข้างเนื้อหาจะซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรู้พื้นฐานในเรื่องของการอ่านเพื่อที่จะไปอ่านอ่านแล้ววิเคราะห์และวิจารณ์เนี่ย ความรู้พื้นฐานอันแรกเลยซึ่งครูจะขอเตือนหรือย้ำไว้กันในที่นี้ก็คือการอ่านจับใจความการอ่านสำรวจการอ่านสำรวจคืออ่านผ่านๆผ่านๆพอจะรู้คร่าวๆของเรื่องนะคะ หรือเรื่องนี้ใครแต่งเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีจุดมุ่งหมายอย่างไรเอาคร่าวๆนะคะจากนั้นแล้วก็ไปดูเรื่องของจับใจความแบบว่าลงลึกไปอีกนิดหนึ่งนะคะว่า ใจความสำคัญนั้นเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เรื่องของการอ่านจับใจความความรู้ที่เรียนมาตอนมมมหนึ่งมสองมสามอ่านจับใจความแล้วต้องสรุปความได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสรุปความเรื่องของการอ่านตีความ เรื่องของการอ่านขยายความเรื่องของการอ่านแล้วเอ่อ รวบรวมสังเคราะห์ออกมาว่าเรื่องราวใจความเป็นอย่างไรสาระสำคัญเป็นอย่างไรความรู้ที่เรียนมามหนึ่งมสองมสามนั้นเอามาใช้หมดเลยตอนนี้นะคะตอนม ห้า นี้เอามาใช้หมดเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์อะไรมันต้องรู้เรื่องราวพอรู้เรื่องราวแล้วเราถึงจะเจาะลึกลงไปได้นะคะอันนี้คือความรู้พื้นฐานแต่นี้นอกจากความรู้พื้นฐานแล้วรายละเอียดที่เราจะให้ความรู้ใหม่กับเด็กคือการวิเคราะห์เนี่ยการอ่านวิเคราะห์เนี่ยก็คงจะต้องทราบรายละเอียดสักนิดหน่อยนะคะอย่างเช่นหน้าที่ของการวิเคราะห์หน้าที่นี่สำคัญเพราะเดี๋ยวเวลาเราไปวิเคราะห์เราจะได้เจาะชัดเจนว่า เอ่อเราจะวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์ต้องการจุดประสงค์ของเราคืออะไรนะคะหน้าที่ของการวิเคราะห์มันคือเพื่อแจกแจงเพื่อแจกแจงองค์ประกอบนะคะเพื่อแจกแจงหรือแยกแยะองค์ประกอบหรือเพื่อที่จะค้นหาเหตุและผลมันมีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูต้องไปศึกษาความรู้ให้ดีในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์นะคะในเรื่องของประโยชน์ของการอ่านวิเคราะห์ก็เช่นเดียวกันนะคะว่าประโยชน์ตรงนี้หัวใจหลักของของการอ่านวิเคราะห์เนี่ยประโยชน์มันจะทำให้เกิดการความมีความชัดเจนเรื่องอะไรได้บ้างถ้าอ่านข่าวเนี่ยมันจะทราบเบื้องหน้าเบื้องหลังมันจะทราบที่มาที่ไปมันจะช่วยทำให้เราทราบว่าเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและมันจะมีผลกระทบอะไรอนาคตมันอาจจะเกิดอะไรมันวางไปถึงการป้องกันและการแก้ไขเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวิเคราะห์มันจะมีวิเคราะห์ข่าวก็ได้วิเคราะห์ทางเศรษฐกิจวิเคราะห์ทางการเมืองเมื่อวิเคราะห์แล้วมันจะเห็นความสัมพันธ์โยงใยแล้วมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการแก้ไขป้องกันและพัฒนาได้นะคะอันนี้เราก็คงจะต้องไปศึกษาเนื้อหาสักนิดหนึ่งในเนื้อหาเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลเนี่ยในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยมันก็จะมีทั้งบทความมันก็จะมีทั้งบทโฆษณามันจะมีทั้งบันเทิงคดีหรือวรรณกรรมพื้นบ้านอันนี้คือตัวสื่อหรือตัวสาระที่สามารถที่จะไปวิเคราะห์ได้นะคะนี้ในในหลักการในเรื่องที่เราจะอ่านนะคะในเรื่องที่เราจะวิเคราะห์หรือประเด็นที่เราจะวิเคราะห์หรือ สิ่งที่เราจะต้องรู้ไอ้ตรงนี้คือความรู้นะคะจะเป็นความรู้ใหม่ก็ดีหรืออาจจะเป็นมสามนะคะมสามก็สอนแล้วนะการอ่านหรือการฟังการพูดการวิเคราะห์นี่ก็ผ่านแต่อย่าลืมว่าเด็กผ่านมาแล้วเพราะอาจจะลืมเลือนได้เราต้องทบทวนเพราะฉะนั้นการอ่านวิเคราะห์เนี่ยในเนื้อหาอันนี้มันคืออะไรคะวิเคราะห์อะไรคะวิเคราะห์เจตนาว่าคนแต่งก็เจตนาอะไรวิเคราะห์เนื้อหาเนื้อหาโดยสรุปเป็นยังไงวิเคราะห์ใจความสำคัญว่าเนื้อหาโดยสรุปนั้นมีใจความสำคัญที่มีประเด็นอะไรบ้างคุณค่าข้อคิดมีอะไรบ้างแล้วว่าสิ่งที่สำคัญคือเอ่อ ผู้เขียนน่ะเขามีความคิดหรือว่าเขามีเจตนาหรือเขามีเขาเรียกว่าความคิดแฝงต้องการจะบอกอะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นจะต้องศึกษากรอบแบบนี้เพื่อที่เราจะไปแนะเด็กหรือว่าเราจะไปจัดกิจกรรมสอนให้เด็กรู้ว่าถ้าจะวิเคราะห์จะวิเคราะห์อะไรเพราะว่าพอวิเคราะห์อะไรวิจารณ์ก็วิจารณ์สิ่งนั้นแหละค่ะวิจารณ์ในสิ่งที่เราวิเคราะห์มานะคะ ในเรื่องของนี่นี่เราพูดถึงการวิเคราะห์แต่นี่เราพูดบอกว่าวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์วิเคราะห์มันจะมาก่อนวิจารณ์วิจารณ์นี่พอวิเคราะห์แล้วจริงๆเราต้องประเมินค่าด้วยตอนมสามเรียนมาแล้วการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินข้อมูลมสามเรียนมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้เราก็เอามาเอามาใช้เพราะวิจารณ์นั้นจะต้องรู้รายละเอียดนะคะมีใจความสำคัญรู้รายละเอียดรู้ความแตกแยกย่อยลุ่มลึกลงไปเป็นส่วนๆเป็นองค์ประกอบนะคะจากนั้นแล้วก็เอามาวิจารณ์การวิจารณ์อย่างมีเหตุผลนั้นเป็นการวิจารณ์ที่ต้องใช้เหตุผลหลักฐานอ้างอิงเอามาประกอบและหลักฐานอ้างอิงนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือหรือยอมรับได้นะคะแล้วก็ประเด็นต่างๆที่เอามาเอามาวิเคราะห์นั้นเราดึงประเด็นในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยเอามาวิจารณ์เป็นประเด็นประเด็นเวลาเราจะวิจารณ์เราจะไม่วิจารณ์รวมๆแต่เราจะวิจารณ์เป็นประเด็นประเด็นที่เราวิเคราะห์เอาไว้นะคะการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการวิจารณ์นั้นมันได้ทั้งบวกและลบคือติและชมนะคะแต่การติการชมนั้นอย่าลืมว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์กับผู้ฟังแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีเหตุมีผลที่จะต้องมารองรับยอมรับได้นะคะนี่คือการวิจารณ์เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปลความตีความที่เราวิเคราะห์มานั้นมันก็จะมามีส่วนช่วยสนับสนุนทำให้เรารู้เจตนาของผู้แต่งผู้เขียนอะไรต่างๆนะคะนอกจากนั้นแล้วจริงๆเวลาที่เราวิจารณ์อันนี้ครูต้องขอเตือนหรือขอย้ำพวกเราว่าเอออย่าอย่ามีอคตินะต่อต่อสื่อที่เราอ่านต่อเรื่องที่เราอ่านอย่าเลยแต่ตั้งอย่าตั้งอคติไว้ก่อนต้องเป็นกลางๆนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าการวิจารณ์นั้นมันได้ทั้งบวกและได้ทั้งลบแต่จะบวกก็ดีจะลบก็ดีก็มีเหตุผลมาสนับสนุนซึ่งผู้ฟังเขาก็ผู้ฟังเองหรือตัวเราเองเราเป็นคนอ่านเนี่ยเราจะเป็นผู้ตัดสินเองว่ามันควรจะไปทางไหนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ตั้งอคติเอาไว้ก่อนมันจะเป็นการวิจารณ์ที่ bias หรือว่าโน้มเอียงไปในทางใดทางหนึ่งซึ่งไม่ถูกต้องนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเราจะวิจารณ์อะไรนั้นคนเราจะวิจารณ์อะไรได้เนี่ยมันจะต้องทำไมคะจะต้องรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีอ่ะมีความลุ่มลึกครูถึงบอกว่าจะต้องอ่านจับใจความมารู้รายละเอียดมาแล้วก็วิเคราะห์แยกย่อยแตกแยกย่อยองค์ประกอบต่างๆความเชื่อมโยงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเรารู้รายละเอียดแล้วเราจะวิจารณ์ได้อย่างมั่นอกมั่นใจ นะคะอย่าแตกประเด็นนะคะเวลาเราวิจารณ์เราวิจารณ์ไปตามเรื่องที่เราวิเคราะห์วันนี้รูปแบบที่เราจะมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแน่นอนเหลือเกินว่ามันมีอยู่สองตอนใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราบอกเอาไว้ตอนที่เราวางกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ไว้ว่าตรงพุทธิพิสัยก็คืออธิบายได้ว่ากระบวนการวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์ยังไงนะคะที่เราเราบอกว่าหลักการวิเคราะห์นั่นน่ะเราจะวิเคราะห์อย่างไรตรงนี้เด็กต้องอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนแปลว่าเด็กเขาต้องทำไมคะรู้เข้าใจเห็นไหมคะของบลูมรู้เข้าใจรู้จำเข้าใจเข้าใจแล้วนำมาใช้คือนำมาอธิบายได้ตรงนี้ในเรื่องตรงนี้คือจะวัดผลในเรื่องของการเอ่อเรื่องพุทธิพิสัยเพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดกิจกรรมตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้ไปฝึกฝึกฝึกอะไรแต่เราจะจัดให้เขาเนี่ยรู้และเข้าใจกิจกรรมไหนที่จะรู้และเข้าใจบอกตรงๆไหมหรือจะจัดกิจกรรมทายปัญหากันหรือจะเป็นแบบฝึกหัดถามตอบอะไรก็แล้วแต่นะคะและอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของวิเคราะห์ได้เห็นไหมผลลัพธ์การเรียนรู้เราบอกวิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อวิเคราะห์ได้ทักษะในการวิเคราะห์ว่าเขาวิเคราะห์ในเขาวิเคราะห์เรื่องเรื่องเนื้อหาถูกต้องไหมเขาวิเคราะห์ในเรื่องคุณค่าแนวคิดอะไรถูกต้องไหมแล้วเขาวิจารณ์ได้เป็นไปตามประเด็นของการวิเคราะห์ไหมอย่างนี้เราจะต้องฝึกทักษะใช่ไหมทักษะตรงนี้คือวัดทักษะปฏิบัติเพราะนั้นก็เลือกรูปแบบที่เป็นทักษะปฏิบัติอาจจะให้ดูตัวอย่างของการวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์นะคะดูดูแล้วก็ชวนกันคุยซักถามอภิปรายกันแล้วก็ให้เด็กทำเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมีรูปแบบหลากหลายครูก็แนะนำเอาไว้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระบวนการปฏิบัตินะคะ นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็น ในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะคะในเรื่องของการวัดและประเมินผลพอเราจัดรูปแบบเสร็จอย่าลืมวัดวัดก็ต้องเป็นวัดวัดและประเมินผลสองตัวนะคะคือตัวที่หนึ่งคือวัดพุทธิพิสัยอีกตัวหนึ่งก็คือวัดทักษะปฏิบัติหรือทักษะพิสัยเพราะนั้นทักษะพิสัยเนี่ยสำคัญว่าอย่าหลงลืมว่าอย่าไปเอากคควัดนะคะจะต้องวัดด้วยกระบวนการปฏิบัติให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติแล้วเด็กก็มีส่วนร่วมในการประเมินตัวเอง feedback กลับมาว่าดีหรือไม่ดีแล้วเขาก็จะมีการพัฒนาแล้วก็การแก้ไขนะแก้ไขแล้วก็ไปพัฒนาต่อไปนะคะนี่คือเรื่องของการวัดและประเมินเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสรุปแล้วก็คือว่าอย่างแรกเลยที่เราจะจัดการเรียนรู้การวิเคราะห์นั้นก็คือเราให้เขารู้ความเป็นไปความเป็นมาของเรื่องในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์แล้วก็อ่านอ่านวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์คือเด็กเนี่ยเราต้องการให้เขาอ่านแล้วก็เขาเจาะลึกได้แล้วก็วิจารณ์แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสร้างแรงจูงใจให้เขาเข้าใจว่ามันมีเกิดประโยชน์อะไรเมื่อสร้างแรงจูงใจแล้วคุณครูก็อย่าลืมที่จะมองว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการในชั่วโมงนั้นหรือว่าเวลาที่เรากำหนด สี่ห้า ชั่วโมงที่เราจะจัดการเรียนการสอนแล้วก็จัดในเรื่องของทักษะปฏิบัติเนี่ยมันจะพอเพียงไหมแค่ไหนอย่างไรทบทวนความรู้ ความรู้เก่าแล้วก็ความรู้ใหม่ให้ชัดเจนแล้วก็ถ่ายทอดหากิจกรรมที่มาถ่ายทอดให้เขารู้รู้อย่างเร็วรู้อย่างเร็วแล้วรู้อย่างมั่นคงมั่นคงถาวรยืนนานเข้าใจแล้วเขาจะได้เอาไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะในการทบทวนจากทบทวนแล้วอาจจะมีหารูปแบบมาในรูปแบบต่างๆจากรูปแบบแล้วอย่าลืมการวัดและประเมินที่ครูเน้นย้ำก็คือว่าในการที่จะวัดตัวเองได้ก็ต้องมีการ feedback หรือมีการป้อนกลับข้อมูลต่างๆแล้วเด็กก็มีส่วนร่วมในการประเมินตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนก็มีส่วนร่วมในการประเมินครูก็มีส่วนร่วมในการประเมินเพราะทุกคนเห็นภาพเวลาที่เราจัดกิจกรรมจะเป็นจัดคู่จัดเดี่ยวจัดกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะรูปแบบที่เราเลือกออกมาเพราะฉะนั้นการเลือกรูปแบบก็ให้เหมาะกับจุดหมายปลายทางหรือผลลัพธ์การเรียนรู้ของเรานะคะสิ่งที่ครูจะพยายามจะเตือนหรือย้ำเราพวกเราตรงนี้ก็คือพวกเรามักจะละเลยเรื่องของการไปมองหลักสูตรแล้วก็ลืมบอกไปว่าตรงนี้มันเราต้องการอะไรเราสอนการอ่านวิเคราะห์เราต้องการก็คืออ่านแล้วเขาอธิบายได้อ่านแล้วเขาวิเคราะห์ได้จริงนะคะนี่คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการอ่านแล้วก็วิเคราะห์อย่างมีเหตุผลค่ะ วันนี้เราก็คุยกันพอประมาณนะคะพอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนครูคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education